มาครับอยู่กับเจ้าจิ๋วครับวันนี้ ติดจองแล้วครับ พี่ที่มาลองรถวันนั้นโอนมาจองเรียบร้อยครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสหายชาวนาครับ อันนี้ก็มือดำครับเช็ค วันนี้เพิ่งได้เช็คครับหลังจากล้างจระบีเสร็จ ประมาณ2 วันที่แล้วเพราะว่า ฝนตกทั้งวันครับเมื่อวานอากาศดีครับ อากาศดีไม่ได้ทำรถครับ ก็เลยพักไปก่อน วันนี้มีแดดหน่อยๆก็เลยมา เช็คให้ครับเช็คทุกอย่างเหมือนใช้เองครับผม อันนี้ก็มาเปลี่ยนสายพานให้ นี่ครับที่คุยกับพี่เขาไว้ เปลี่ยนสายพานใส่ cover ใส่สแตนเลสอะไรเรียบร้อยครับ แล้วก็เปลี่ยน O-ring ตัวนี้ก็ เปลี่ยนแล้วครับ ซีลไม่ใช่ O-ring แห้งแล้วครับ ตัวละประมาณ100นี่แหละ ไม่ถึง100ดีหรอกครับ พวกสีเนี่ยเดี๋ยวผมจะพ่นอยู่นะผมซื้อสีทองมาแล้วแต่ไม่รู้มันจะทองเหมือนกันไหม แต่ก็ตอนมันมาลองก็เห็นหมดครับพวกนี้ไม่ได้เก็บสีอะไรทั้งสิ้น ในอุ้มก็เสร็จแล้วครับ
ก็บ่พอดี
อันนี้จะขึ้นเดินเช็คโซ่ให้เช็คใบให้อีกครับอันนี้นอกเหนือ
พอดีวะ
ที่คุยกันครับ แต่ก็อยากทำให้ดีที่สุดครับ คนเอาไปก็อยากใช้รถที่มันไม่มีปัญหา เส มันเป็นน้ำดินตัวนี้ขึ้นไปอีกก็ได้ตัว
ห้องอยู่ไปดู
เดี๋ยวจะห้องให้
มันจะเอาดินมาห้องเลยเสียเหนียววะ
ฮะ
ควายลงอะไรปะ ร้อยเรื่องร้อยเสีย
ขึ้นไปอีก เดี๋ยวใหม่ห้องเอาใหม่มาอยู่หันนิสัยบุ พี่
ว่านี่ หลายเดียวตัวนี้ลงมันนั่งหนีไปแล้วแล้วก็ห้องไปในห้องเลยหรอ
มันยังสูงมันยังเห็นชัดเดี๋ยวเบิ้งรุ่นเลยอย่างนั้น เดี๋ยวว่ารุ่นเลอร์คันนี้แมงป่องทุกลูกครับไม่รั่วสักลูกครับ แน่นๆเพราะว่า ตอนอัดข้อโซ่ไปก็เช็คหมดแล้วครับล้อนำอะไร อันนี้แค่จะดู ข้อต่อกับเช็คใบเฉยๆครับ นี่ครับขึ้นให้ลอยเลยครับ ตูดลอยไปเลย อีก พอแล้วพอแล้ว เอาลงรถ มันโอกาสยังไม่เสร็จหรอก เดี๋ยวลองดูอันนี้ทำไว้ แบบนี้โดยเฉพาะเลยครับแล้วก็ เวลาจอดก็วางปากได้ด้วยครับ เรียบร้อย อยู่ แต่ว่าถ้าจะทำตีนยาวกว่านี้จะดีครับ อันนี้มันเอียงๆนิดนึงมันสั้นครับถ้าตีนยาวกว่านี้จะโอเค ลงบิดแล้วเนาะตา
ลงทุนเหรอ
เดี๋ยวดูในอุ้มครับ ในอุ้มก็เก็บให้เสร็จหมดแล้วครับ
อันนี้เป็นอย่าง
อันนี้ cover ครับเรียบร้อย
หาเสียงมาคน
เช็คทุกอย่างครับ มันใช้เอง นี่ครับในอุ้มก็ปิดเรียบร้อยครับวันนั้นเปิดตัวนี้ล้างแล้วก็ไม่ได้ใส่ตัวครอบสกรูครับ เสร็จแล้วครับ ก็จะเหลือนี่แหละเหลือเช็ค ใบแท็กเช็ค roller แต่ว่า roller ไม่มีปัญหาหรอกครับเดี๋ยวเช็คใบแท็กหน่อยมันมีดังแก้งๆเราก็จะดูข้อต่อแท็กข้อต่อโซ่ด้วยครับ น่าเปลี่ยนไหม เพลาตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นของเดิมให้แล้วครับเปลี่ยนลูกปืน NTN ใหม่เลย เรียบร้อยครับก็พร้อมเกี่ยวแล้วครับ เพราะว่าช่วงล่างเพิ่งทำใหม่ๆเลย เดี๋ยวไปขึ้นข้างหน้าก็เสร็จครับ ไม่แรงอุ้ยไม่แรงหักด้วยนี่ ฮะ เปลี่ยนสายพานให้แล้วก็ไล่ตึงสายพานให้ทุกตัวแล้วครับ สตาร์ทเอาปากขึ้นก็ได้ดิต่อ
เอาเลย
เฮ้ย ขึ้นไปไหม
เช็คตัวเดินละ
เดี๋ยวเบิ่งอะไรก่อน ต้องดูครับเผื่อเราซ่อมระวางอะไรไว้สายพานปึ้งเดียว ไม่แตกก็ขาดนะครับสายพานนี่ เอา
เอาเลย
เล่งไปแล้วนี่ โอ้ยเล่งผิดทาง
สายพานหมอน่ะ
ไปยัง
สั้น
ว้าตึงอยู่นะ ดับ
แล้ว
อ๋อเดี๋ยวตึงอีกย้อนนี่หรือ ตึงได้ครับตึงได้อีกเยอะ สายพานรถเกี่ยวอย่างว่าครับ บอกว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว มันก็ ถ้าตรงไหนติดมันก็เหมือนไม่เปลี่ยนแล้วถ้าเขารีบติดก็ไม่ครับ เปลี่ยนใหม่แค่ไหนเพื่อนๆรถเกี่ยวก็น่าจะรู้อยู่ครับ อันนี้ข้างหลังลอยแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นข้างหน้า แล้วก็ เดินไล่เช็ค ใบแล้วก็ อันนี้นอกเหนือที่ คุยกับพี่เขาไว้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเช็คเหมือนใช้เองครับ ว่างครับ เดี๋ยวจะทำสีอีก แกคงไม่ว่าอะไรนะคนที่มัดจำ คันนี้แห้งดีกว่าเจ้าแม็กผมอีกนะ เดี๋ยว พาไปดูคันแม็ก
จะเอาไปพร้อมเกี่ยวเลยครับ
เอาไปพร้อมเกี่ยวครับ ประเด็นคือตอนนี้ตัวเองครับ หารถไม่ได้ครับไปดูมือหนึ่งแล้ว2,650,000โอ้ผ่อนเกือบ600,000ครับปีหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจอยู่ตอนนี้ ดูแม็กผมครับ <laughs> รั่วสองฝั่ง แล้วก็ แผง control นี่ครับที่ถอดออก ปากกระดกเองครับขึ้นเองลงเองสตาร์ทเครื่องแล้วก็เวลาปล่อยข้าวมันเป็นตัวเดียวกันครับ ปากจะลงเองขึ้นเองลงจนจมน้ำครับนี่ สั่งแล้วครับ12,200เรียบร้อย น็อตหลวมอีก นี่น็อตหลวมครับตัวนี้หนึ่งตัว เดี๋ยวมันไม่เห็น เจ้าแม็กผมไม่ค่อยแห้งสักเท่าไหร่ ต้องได้เปลี่ยนพวกนี้ครับคันแม็กยังไม่ได้เช็คเลยครับ แห้งจริงครับคันทองเจ้าคุณทอง ฮะ กูเหยียบล่องสุดแล้วดิ
มันจอด เอาตีนบิดบิดมันไปไง
ไม่แรงเราก็ต้องเหยียบครับ ไปทางเขาแล้ว เพราะว่า มันหักครับปลายก็หักแล้วก็แกนในก็หัก เราเอาใช้ตัวอัดโซ่ครับ เอากลางๆเด้อรถเดียงดิ ข้างหน้าก็ยังไม่แรงขึ้นไปเลยครับ มันก็จะโยกซ้ายขวาได้นิดนึง ยับไปพุ่นอีกให้มันกลางๆให้เดลิกเห็นมัน กลางกระบอกให้เดลิก
กินกันทั้งหมด
เอาจรวดเป็นไงครับ สียังไม่ออกเลยครับวันนั้นคนมาลองบอกว่าปากเงียบดีจังเลย เบาด้วย มันก็ต้องให้เขาลองแล้วก็ต้องให้เขากลับไปพูดกันเพื่อการตัดสินใจครับ อยู่ต่อหน้าเราเขาอาจจะ ไม่กล้าพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกใจมันก็ต้องมีครับ อาจจะมีนู่นนี่นั่นนิดหน่อยที่ไม่ถูกใจแต่เขาไปคุยกันแล้วอาจจะว่าเออโอเค ซ่อมได้แก้ไขได้เพราะพี่แกก็มีรถเกี่ยวเหมือนกันครับ ไม่ใช่ปัญหา นี่ครับขึ้นอีกแล้ว แล้วแท็กหน้าก็จะลอยครับ เดี๋ยวเราเช็คให้ ของตัวเองไม่ทำครับ คันนี้แห้งดีครับ บอกพี่แกเอาคันนู้นนะคันแม็ก ราคาเดียวกันเลย แต่ไปส่งงวดเอง <laughs> งวดเหลืออีก800,000 มันก็เหมือนซื้อรถใหม่ได้ครับ ถ้าเอาคันแม็กก็ไปดาวคันใหม่เฮ้อะราคาเดียวกัน วันนั้นที่มาลองมันก็มีตัวนี้แหละครับ ที่สายพานมันตก แล้วผมไม่ได้เปลี่ยนตกเพราะว่าตอนมันล้างครับ สายยางเข้าครับ อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยครับ ตึงหมดแล้ว แต่ว่าตึงคำว่าตึงบนรถเกี่ยวก็ถ้าสายพานใหม่มันก็วันหนึ่งมันก็ต้องได้ตึงอยู่ดีครับ จระบียังเปื้อนอยู่เลย อุตส่าห์ล้างจระบีอย่างดี พวกนี้ก็ใส่ครบแล้วครับ เหลือเกี่ยวครับ อยากมีที่รองนะ ให้เขาลองอีก แต่มันไม่มีที่รอง เป็นไงหนักปะ
ว่าทำไม
เอาปันไหนครับ6 ตันกว่า สบาย หาขดต่อโซ่ว่าท่านเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ มันก็ได้ใส่ใบตัดไว้ อันนี้ตอนผมล้างจอดนี่เลี่ยมเลยนะครับ ไม่มีดินตามแท็กเลย อันนี้เพิ่งมีวันที่พี่มาลองแหละ พี่เขามาลอง ก็ติดมัดจำเรียบร้อยครับ นัดรับรถวันที่2ครับ เดี๋ยววันที่2รอดูครับส่งตัว ปัญหาคือตอนนี้ตัวเองวิ่งหารถเกี่ยว ยังไม่ถูกใจเลยครับ มีแต่ร้านกลางๆครับ สวยๆหน่อย ทีแรกก็ว่าจะไปเอาป้ายแดงนะครับ ไปคิดดูแล้ว โอ้ยงวด เอาให้มั่นใจครับว่าไหวงวดเราถึงออก ถ้า50-50เนี่ย ตอนนี้50-50ครับ จะกล้าออกไหมนี่ยังลังเลอยู่เลย พวกนี้ผมก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเนี่ย โรลเลอร์คันชัก แน่นๆครับ เดี๋ยวดูแท็กรอยครับ ข้างหน้า บ่ลอยซ้ำกูว่า
อืม
เดี๋ยวขึ้นไหม
ลอยคือเปล่า
ดินยุบครับ บ่ลอยอีกแล้ว <laughs> นี่ขึ้นสองเทียครับ เดี๋ยวข้างหลังก่อน ข้างหลังถ้าจะทำผมอีกตัวหนึ่งผมจะทำอยู่จะทำขายาวกว่านี้ ขาสัก50 เซนเลย อันนี้เหล็กเหลือๆเลยครับ ขามันเหลือจากทำสลี่อีกตัวหนึ่งที่ส่งเข้าไป ก็ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมทำช่วยน้องมันก่อน
เอาเลย
ฝากติดตามช่องสายชาวนาด้วยครับ เดี๋ยวไปดูคันใหม่มาแทนเจ้าจิ๋ว จะเป็นยังไง จะได้ป้ายแดงหรือป้ายดำ หรือป้ายขาว ตอนนี้ยังหารถไม่ได้เลยครับปัญหา แต่ว่าเช็คบริษัทไทยเซ็งนะครับ มีที่ประกอบไว้แล้วก็มีครับ คือเอาได้เลย แต่ว่าไม่ได้เลือกสีไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ฝากติดตามช่องน้องใหม่เลยครับ สหายชาวนา สวัสดีครับ